รู้กันยังเปิดประวัติหนุ่มเสียงใสคอปเปอร์789survival คอปเปอร์มีชื่อจริงว่าเดชาวัฒน์พรเดชาพิพัฒน์เกิดวันที่ 18 เมษายน 2549 ปัจจุบันอายุ 17 ปีคอปเปอร์มีความฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินตั้งแต่ยังเด็ก พอได้ดูรายการแข่งร้องเพลงกับครอบครัวบ่อยๆ และคุณยายเนี่ยก็อยากจะให้เติบโตในวงการบันเทิง คอปเปอร์เนี่ยจึงได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวมากๆ ในการร้องเพลงและเรียนดนตรี คอปเปอร์เนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดรายการ The Star Idol เข้ารอบ 8 คนสุดท้าย และมีผลงานเพลง เธอยังมองฉันเป็นเพื่อนหรือเปล่าและโอโอ คอปเปอร์เนี่ยยังเคยมีผลงานการแสดงเรื่อง My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ทางช่องวัน 31 ต่อมาเนี่ยคอปเปอร์เนี่ยก็ได้สานฝันโดยการเป็นหนึ่งในศิลปินฝึกหัดของโปรเจกต์ 789trainee ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าจับตามองสุดๆ เพราะในแต่ละครั้งเนี่ยคอปเปอร์เนี่ยพกความมั่นใจมาเกินร้อย และล่าสุดเนี่ยคอปเปอร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่ง main vocal ในการร้องเพลงธีมรายการ Limit Break 789 ซึ่งก็สะกดสายตาคนดูเอาไว้ได้อย่างมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเหล่าแฟนๆเนี่ยถึงตกหลุมรักคอปเปอร์มากขนาดนี้ เพราะทั้งหล่อหน้าตาดีแล้วก็มีความสามารถล้นสุดๆ นอกจากหลายๆ คนรู้จักคอปเปอร์ในนามพี่ชายของชิกิต้าหรือแคนนี่หนึ่งในสมาชิก Baby Monster จากค่าย YG เนี่ยก็เรียกได้ว่าสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยก็ดีกรีไม่แพ้กันจริงๆ
ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ